เอามาเรื่องนี้บ้างดีกว่านะคะกองละครลูกไม้ไกลต้นค่ะ
ครับ ครับ
แม่เหล่านักแสดงเขาบอกมีเรื่องขำๆยิ้มๆนะคะแล้วก็มีอะไรมาทักทายรวมถึงน้องเพลงกับวิตาด้วยติดตามกันค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเพลงกวิตานะคะ วันนี้อยู่ที่กองถ่ายละครลูกไม้ไกลต้นค่ะ เรายกทีมมาถ่ายทำกันถึงเขาใหญ่เลยนะคะ บุกป่าฝ่าดงกันเต็มที่ค่ะ จะเป็นยังไงบ้างไปดูนักแสดงของเราเลยดีกว่าค่ะ ยังไงคะ การบุกป่าของเราทำไมทุกคนดูเนื้อตัวสะอาดสะอ้านแล้วก็นั่งอะไรสบายขนาดนี้คะ
เรา เราบุกป่ากันมาแล้ว ล้มลุกคลุกคลานมากตกจากเนินกลิ้งลงมาแบบว่าเหมือนหนังฮอลลีวูดอะ
กลิ้งลงเขาจริงๆนะคะเป็นเนินจริงเรื่องนี้เราตั้งใจเล่นมาก
ค่ะ ตั้งใจ
ใช่
นี่ซ้อมกิ้งนานมากเลยนะ ซ้อมแต่อาทิตย์ที่แล้วเหมือนไหม
มินตัวเล็กกว่ากว่าพี่เพลงแล้วคือมินต้องลงไปก่อนแล้วก็คือกลิ้งลงไปแล้วก็ดังอักก็คือมีฟูก <laughs> แล้วก็สักพักก็อักอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามีมีวัตถุใหญ่ลงมาทับ
มิน ฝุ่นได้ข่าว
เดินตามหาเขาไปทั่วสุดท้ายไม่เจออะไรเลยฮะเขาชี้ไปไหนก็ไปนั่นนะฮะ
ก็อยากจะให้คุณผู้ชมแล้วกันครับฝากติดตามผลงานละครเรื่องนี้ของพวกเราด้วยเพราะพวกเราก็ตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่รวมไปถึงทีมงานด้วยนะครับฝากติดตามด้วยครับลูกไม้ไกลต้นครับ
แซวเบื้องหลังบุกป่าฝ่าดงกันสนุกแล้วอ๋อม อรรคพันธ์เลยถือโอกาสชวนเพื่อนนักแสดงไปร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีอุปสมบทของตัวเองที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมนี้งานนี้เจอแซวหนักเลยค่ะ
ก็ปิดกล้องเรื่องนี้ก็จะไปเข้าพิธีอุปสมบทนะครับในในเดือนหน้านี้นะครับก็ ก็จะอยากจะบอกทุกคนไว้ด้วยครับผม
นี่บวชนานไหมคะ
สิบวันครับ
บวชแล้วจะทำอะไรต่อ
บวชสิบวันแล้วทำอะไรต่อ
ก็
เบียดไหมคะเบียด
ยังครับยัง
อ๋อจริงๆบวชเพราะจะเบียดเหรอ
ไม่ใช่คือไม่ใช่คืออยากจะบวชอยู่แล้วอยากจะบวชมานานแล้ว
ใครอ่ะพี่อ๋อม
อยากจะบวชมานานแล้วแต่เอาเป็นว่าฝากติดตามละครเรื่องลูกไม้ไกลต้นด้วยนะครับ
นี่ไงจะพูดถึงเรื่องบวชแต่โดนแซวซะยาวเลย
ใคร ใช่ ใครบอกว่าเป็นดาราแล้วสบายดูจากการกลิ้งเมื่อกี้นี้โอ้โหมีแบบโอ้โหซ้อมกลิ้งมีกระแทกมีเลยด้วย
โอ้โห ซ้อมกลิ้ง เจ็บจริงนะคะซ้อมกลิ้งเนี่ยติดตามกันได้ลูกไม้ไกลต้นนะคะรับรองสนุกแน่นอนค่ะ
ครับ